รุ่นต่อไปค่ะคุณพี่ตัวนี้งาน bucket ค่ะ ทรงถัง ทรงถังหนังตัวนี้เป็นงานหนัง oil นิ่มนะคะ หนัง oil นิ่ม คุณพี่ใช้งานได้สองหน้าหนึ่งคือหิ้วด้านหน้านี้ ด้านหน้าเป็นหน้าเรียบหน้ากระดุม ด้านที่สองจะมีแต่งลิ้นแฟชั่นอีกหนึ่งจุดแบบนี้เนาะ รหัสของเขาคือรหัส อี แอล ค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ งาน สิบ นิ้ว ความสูงอยู่ที่ เก้า นิ้ว ความหนาค่ะอยู่ที่ ห้า นิ้วสำหรับตัวนี้งานหูหิ้วของเขาเป็นงานหูหิ้วในตัวบุนวมเรียบร้อยนะคะ เย็บนูนให้เรียบร้อยอะไหล่เป็นสีเงินเงา แล้วก็มีห่วงเกี่ยวสายสะพายยาวอีกหนึ่งเส้นตรงนี้เลยนะคะ ช่องใช้งานด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นช่องลวง เห็นรอยเย็บตรงกลาง อันนี้คือเย็บเอาไว้เป็นงานแฟชั่น ช่องใช้งานจริงจะเป็นช่องโล่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกตระกูลไซส์ค่ะนะ กระดุมแม่เหล็กค่ะด้านหน้าปึ๊บนะคะ ติดแบบนี้เลย โทรศัพท์มือถือค่ะใส่ได้ทุกตระกูลไซส์นะคะ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วครึ่งใส่ได้สบายหลวมๆเนาะ ตามด้วยช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่ สามช่องใช้งาน กระดุมหน้ากระดุมหลังซิปตรงกลางเนาะอ่ะตรงกลางค่ะจะเป็นช่องซิปนะคะ แล้วก็โล่งกว้างแบบนี้ค่ะคุณพี่ด้านในหนึ่ง pocket ค่ะ ตามด้วยด้านหลังค่ะอีกหนึ่งช่องซิป กระดุมหน้ากระดุมหลังค่ะ ตัวนี้ใส่ของ กระเป๋าตังใบยาวเจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ ใส่แนวตั้ง ใส่แนวนอนค่ะ ใบนี้หลวมๆนะคะ เจ็ดนิ้วครึ่งคือใส่หลวมหยิบเข้าหยิบออกสบายมาก ร่มพับสั้นค่ะ ใส่ลงไปแบบนอนตรงกลางแบบนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองทั้งสองสิ่งนี้กระเป๋าสตางค์ยาว ร่มพับสั้นใส่ได้ทั้งคู่ค่ะปึ๊บตัวกระเป๋าใช้ได้สองหน้านะคะ จะหันหน้าเรียบก็ได้ หันหน้าที่เป็นช่องลวงก็ได้ สายสะพายยาวมีให้อีกหนึ่งเส้น เป็นงานสายหนังค่ะ ปรับระดับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดอะไหล่สีเงินเงา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับรุ่นนี้รหัส อี แอล ค่ะคุณพี่รหัส อี แอล นะคะอ่ะ อี แอล ศูนย์สี่ ค่ะสำหรับใบนี้นะ อี แอล ศูนย์สี่ ในระบบจะขึ้นว่ากากีนะ ตัวจริงคือสีแทนนะคะ ตัวจริงคือสีแทนนะ สีน้ำตาลติดสีเขียวเป็นทรงไหนเอ่ยอ๋อ ใบนี้ใบนี้ เดี๋ยวกัญญาเปิดต่อให้ กัญญาเปิดไปแล้วหนึ่งรอบเป็นงานหนังออย คุณพี่หนังออยออกไวมาก อี แอล ยี่สิบหก ค่ะ อี แอล ยี่สิบหก สีเขียวเขียวตัวนี้จะเป็นเขียวหัวเป็ดเข้มๆ ให้ดูใกล้ๆ เขียวหัวเป็ดเข้มๆ อี แอล ยี่สิบหก ค่ะ ตามด้วย อี แอล ศูนย์สาม ค่ะ คุณพี่ อี แอล ศูนย์สาม นะคะ สีน้ำตาลค่ะ ตามด้วย อี แอล ศูนย์เก้า ค่ะ สีทะเลเนาะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ คือ อี แอล ศูนย์หนึ่ง ค่ะ สีดำ